ค่ะนี่คือสภาพที่ทำให้ สำนักงานทรัพย์สินเขาอยากปรับปรุงนะคะ เพราะว่าหลักเกณฑ์กว้างๆของการหยิบพื้นที่แต่ละแปลงมาพัฒนาเนี่ยทางผู้บริหารสำนักงานทรัพย์สินบอกไว้ว่ามีอยู่2หลักเกณฑ์หลักเกณฑ์หนึ่งคือถ้าอยู่ในวิสัยปรับปรุงได้ก็ปรับปรุงนะคะแต่ถ้ามาอยู่ในวิสัยปรับปรุงได้แล้วนำมาพัฒนาใหม่แล้วมันจะทำประโยชน์ให้ได้มากกว่า โดยที่ดูแลผู้เช่าเดิมก็จะเลือกแนวทางที่2นะคะโครงการเฉลิมลาภนี่ตลาดเฉลิมลาภเป็นโครงการนี่คือชั้น2ของตลาดเฉลิมลาภนะคะคือชั้นล่างเนี่ยจะทำเป็นช็อปเป็นจุดค้าเป็นจุดขายปลีกขายส่งเป็นจุดรับออเดอร์จุดขายวางโชว์สินค้าแต่ว่าชั้น2เนี่ยเขาจะทำเหมือนเป็นโรงงานขนาดย่อมของ SME จริงๆนะคะอันนี้แล้วก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยอย่างมีเตารีดนะคะเสื้อผ้าตัดเสร็จแล้วก็รีดที่เราเห็นกี่โค้งๆบ๊อบๆเนี่ยเขารีดจากชั้น2ของตลาดเฉลิมลาภทั้งสิ้นเลยนะคะ ทำมาค้าขาย
มันจะค้าขายอยู่ข้างล่างนี่อาศัยนอนแล้วก็มีไอ้ตัดรับตัดเนี่ยรับตัดแล้วคนเข้าไปเย็บแต่ที่อื่นก็ไม่
เจริญ ค่ะ อ๋อเราเป็นจุดที่พอเรารับตัดแล้วเขาก็ไปขายตามตลาดนัดต่างๆใช่ไหมครับคุณป้า
รับตัดอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วก็ มีสมมุติว่าคุณมีร้านคุณมาจ้างเนี่ย นัดทำอ่ะนะไม่ใช่ป้านะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็เป็นคนตัด
ค่ะ
แล้วก็เขาก็พาไปช่างไหนก็เรื่องเขาไม่เกี่ยวกับเราแล้ว เรารับตัดอย่างเดียว
อืม อ๋อแล้วเราตัดเสร็จทางนู้นก็รับรีด
คือ
ครบวงจร
เมื่อเสร็จมาเขาก็หอบมารีดเนี้ยนะประตูน้ำอะไรมันก็มีครบวงจรอ่ะนะ
ค่ะ ค่ะอืม